เรื่องนี้ต้องขยาย
ต้องขยาย
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีครับเค
สวัส้ดีคุณผู้ชมทาง
ก
Nation TV รวมถึงคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยนะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio ฮะ
ค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ วันนี้เราตื่นขึ้นมาพบกับความเป็นจริงกับพวกเรา ทุกเช้าเลยจะมาตบมือให้หนู
ตบมือเรียกเรียกตัวเอง
เรียกสติ
เรียกตัวเองให้ตื่นขึ้นมานะฮะ คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราผ่านทางหน้าจอทีวีได้ด้วยโดยการพิมพ์ P ตัวใหญ่
ค่ะ
เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์หกหกหก
ศูนย์หกหกหก
ชมได้ติได้แต่อย่าด่า
ใครเขาจะมาด่าเธอ
<laughs> บางคน
คนดูปากตลาดเราน่ารักจะตายนะคะ
อ่ะบางคนบอกว่าสองคนนี้มันมันด่ากันแต่เช้า
คือไม่ชอบก็อย่าดูนะเออไม่ชอบก็อย่าดู
คนที่โลกสวยเชิญค่ะ
<laughs>
คนที่เกลียดเธอเชิญค่ะ
คนที่ไม่ชอบผู้หญิงปากร้ายไปช่องิอื่น
เช ญค่ะ พูดเล่นก็ดูดูกันไว้
ไม่ไม่เรารู้ว่าเขาเปิดทีวีมาเพราะว่าเขาต้องการข้อมูลข่าวสารในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะคอยค้นคอยหาแล้วก็หยิบข่าวเอามาเล่าสู่กันฟังในแบบพวกเราพวกเรา
ใช่ครับอืม รวมถึงคนที่เล่น Twitter นะฮะสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แล้วก็ติดแฮชแท็กปากตลาดภาษาไทยนะฮะเพราะมีการจะขึ้นข้อความผ่านหน้าจอทีวีด้วย
ใช่ คือก่อนเข้ารายการชาวทวิตเตอร์ที่ไม่หลับเนี่ยเขาก็ทวิตมาบอกรอรอรอปากตลาดอยู่นะจ๊ะ
ปับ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  เออใช่แล้วนะอ่ะ
อืม
ไปที่เรื่องแรกป้าจอยเรื่องราวของความรวยความจนความเหลื่อมล้ำทางสังคมเราสองคนอาจจะไม่เคยสัมผัส เราสองคนอาจจะไม่เคยสัมผัส
เรา เห็นตัว
โมเมนต์แบบนี้
เห็นตัวเลขที่ทางนักการเมืองเขามั่งมีกันเนี่ยแล้วก็สรุปกับปปชเนี่ยไอเราปาดเหงื่อเลยนะไปเป็นนักการเมืองเขามั่งดีกว่า
ครับ เออเราควรจะเป็นนักการเมืองแล้วป้าเงินเดือนเขาเป็นแสนป่ะนักการเมือง
เออ เงินเดือนน่ะแสนกว่าบาทแต่ไออย่างอื่นที่มันหลั่งไหลมาเนี่ย
แต่ทุกวันก็เป็น ไม่สิไม่สิอย่างอื่นหลั่งไหลอย่าเพิ่งพูดสิเอาเงินเดือนที่เป็นอาชีพสุจริตก่อนสิ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอเหรอ ก็ถ้าตำแหน่งนายกก็แสนกว่าบาทเองไม่ได้เยอะอืม
ฮะ แสนกว่าบาทแต่ว่าสสก็หลายหลายหมื่นเป็นแสนบางท่านนะฮะก็ตบตีกันในสภา
เออก็มีค่าประชุมค่าอะไรค่าจ้างไปนอนหลับในสภาก็มี ทั้งๆที่เขาจ้างไปทำงาน
ค่าจ้างไปเล่น iPad ในสภาก็มี
เออค่าไปจ้างเสียบบัตรแทนกันเนี่ยเป็นแสนอยู่
เอ่อ ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้นะฮะเป็นเรื่องของการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของอดีตสสสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรกรณีพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่แปดและก็เก้าธันวาคมที่ผ่านมาจำนวนทั้งหมด
อืม ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านแต่ว่าวันนี้จะคัดแบบเด่นๆมาฝากคุณผู้ชมการเป็นการเปิดเผยโดยปปชคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ
ท่านแรก
นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรอ่าซึ่งก็รู้อยู่ว่าครอบครัวทำธุรกิจมากมายก่ายกองพะเนินเทินทุ่ง
รักษาการอืม ครับ เยอะ
ใช่ วันนี้นะคะตัวเลขที่แจ้งเอาไว้กับปปชย้ำเป็นตัวเลขที่แจ้งไว้กับปปช
อ๋อเป็นตัวเลขที่เขาแจ้งให้กับปปช
อ่า
ไม่ใช่ว่าพอไปตรวจสอบไปขุดคุยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าก็มีการเอ่อคือพอพอมาเป็นนักการเมืองจะต้องเขาเรียกอะไรลาออกจากการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นอาจจะอาจจะไม่ไม่อู้ฟู่เหมือนตอนที่เป็นนักธุรกิจ
อ่า อ๋อ ครับ
แต่ก็มีเงินเดี๋ยวหมื่นหมื่นหน่วย
เอาเป็นตัวเลขกลมๆป่ะเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกัน
หมื่นหน่วย
นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีรักษาการนะครับมีทรัพย์สินมีทรัพย์สินนะครับประมาณ
อ่า หกร้อย
หกร้อยล้านบาทอันนี้คือทรัพย์สินนะฮะส่วนหนี้สินก็มีแต่
เออ คนฮะคนแบบนี้มีหนี้ด้วย
มีหนี้สินแต่ว่าเป็นหนี้สินเป็นเงินกู้
อ๋อ
จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะประมาณยี่สิบแปดล้านบาทนี่คือหนี้สิน
ค่ะ แล้วคู่สมรสล่ะ
คู่สมรสก็คือสามีของนายกรัฐมนตรีนายอนุสรณ์อมรฉัตรคู่สมรสมีทรัพย์สินประมาณสามสิบหกล้านบาท แต่
อืม แต่
ลูกชาย
แต่ตัวเล็ก
ลูกชายน้องไปตัวเล็กๆอ่ะห้าหกขวบนะ
ๆมีตังค์เท่าไหร่
ก็มีตังค์นะฮะมีทรัพย์สินอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาท
หนึ่งขวบมีหนึ่งล้าน
ใช่แล้ว
แล้วสามสิบกว่าขวบอ่ะ อ่ะคนเนี้ย
เอา เอ ที เอ็ม ไปกดไป สามใบบวกกันสามใบบวกกันเนี่ยพันหนึ่งถึงไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่สี่
วันสี่วันที่สี่อย่าถามถึงเพราะหมดแล้วมันไม่เป็นเดือนก็แบบนี้เงินเดือนมาจ่ายไป
เอาหมดแล้วเหรอ ช่างภาพพยักหน้ากันหมดชีวิตผมด้วยพี่
มันคือเรื่องจริงนะฮะอ่ะ
เออ
รวมทั้งหมดมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินประมาณห้าร้อยกว่าล้านบาทนะฮะมีทืรัพย์สินมากกว่าหนี้สินนะจ๊ะ
อ ม อีกคนหนึ่งที่ชาวบ้านเขาอยากรู้เพราะว่าบ้านนี้รถเยอะมากบ้านริมคลองที่บางบอน
เออ
รถเป็นร้อยคันน่ะ
เป็นใครไม่ได้เลย
เออ
นอกจาก คุณเฉลิมอยู่บำรุงคนที่บอกว่าตัวเองไม่ได้บ้าอำนาจเมื่อวานนี้เขาพูด
จ้ะ
จริงๆเขาพูดเองเขาเขาไม่ใช่คนบ้าอำนาจได้ยินอยู่ใช่ไหม
เออได้ยินอยู่ เออได้ยินอยู่
คุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะมีเอ่อเขาบอกงี้คุณเฉลิมอยู่บำรุงและก็คู่สมรสมีทรัพย์สินรวมกันประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทเอ๊ะทำไมจนจนจน
อืม จนนะ
เทียบกับนายกนี่จนจนนะไม่อยากจะรู้จักนะฮะอีกคนนึง
แต่เขาได้เขาได้ที่ดินเยอะ
เออเป็นที่ดิน
เออเขาคุณเฉลิมเขามีที่ดินเยอะ
แต่อย่างที่พระจอยบอกว่าอันนี้เป็นการแจ้งให้ทางปปชทราบ
อืม
โดยที่ไม่รวมกับธุรกิจอื่นๆที่มีอยู่
ใช่
ถูกไหมอีกคนหนึ่งคนที่ออกหน้าจอบ่อยมากในช่วงของมีการชุมนุมทางการเมืองเดี๋ยวสรสก็โผล่มาสรสก็โผล่มานะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลมีทรัพย์สินรวมกันประมาณสี่สิบสี่ล้านบาท
ค่ะ อ่า
คนพวกนี้เขาเอาเงินมาจากไหน
คนนี้เขาทำธุรกิจเขาเป็นพ่อเลี้ยงเมืองเหนืออยู่
ว่า เหรอ อ๋อเป็นพ่อเลี้ยง
ไอ้ปึ้งอ่ะไอ้ปึ้งอ่ะเจ้า
อยากอยากจะเป็นแม่เลี้ยงบ้าง
ไม่ไหวอ่ะเจ้า
<laughs>
เป็นคนอื่นได้ไหม
อ่ะฟากฟากอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง
อ้าว อีกฝั่งหนึ่งก็อดีตฝ่ายค้านนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคู่สมรสนะคะอาจารย์แตงโมเนี่ยมีคู่สมมีทรัพย์สินประมาณห้าสิบสี่ล้านบาท
ครับ ไม่มีหนี้สินนะตามข่าวบอกว่าไม่มีหนี้
ไม่มีหนี้ แต่ว่าบ้านของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอยู่สุขุมวิทที่ดินเท่าไหร่นะนะเออ
เอออันนี้เป็นการแบบว่าเป็นเป็นตัวเลขที่แจ้งให้ทางปวชทราบนะฮะ
เอ อ
อ่ะอีกท่านหนึ่งคุณกรณ์จาติกวณิชสสบัญชีรายชื่อแล้วก็คู่สมรสมีทรัพย์สินโอ้โห คนนี้มีทรัพย์สินรวมกันกับคู่สมรสประมาณเก้าร้อยล้านบาท
นี่ก็มาจากแต่ก่อนคุณกรณ์เขาทำงานด้านการเงินไง
อืม
ก็จะมีการบริหารการเงินที่ ที่คล่องตัวมากเลยก็เพิ่มพูนขึ้นมานะคะ
ไปดูอีกคนนึงเนี่ยคนนี้ที่ชอบขโมยซีนทางด้านการเมือง
ฮะ ใคร
เอ้า
ใคร
ก็เฮียชูไง
อ๋อ
เฮียชูที่ที่มีละคร โรงเล็กให้เห็น
ได้ข่าวว่าจนลงนะคนเนี้ย
จนลงใช่ไหม
จนลงกว่าตอนที่เป็นนักธุรกิจ
คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยมีทรัพย์สินรวมกันประมาณห้าร้อยล้านบาทนะฮะลดลงจากช่วงที่ยื่นบัญชีเข้ารับตำแหน่งสสเดือนสิงหาคมปีห้าสี่ถึงสามร้อยสามสิบห้าล้านบาทโดยลดลงในของเงินลงทุน
อ่า เห็นไหมล่ะ โอ
อืม้
อีกคนนึงที่มีภรรยาเป็นดาราคุณพีอ่ะ
อ๋อหม่อมราชวงศ์เออหม่อมหลวงหม่อมหลวงหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลดาราก็คือนาเดีย
คุณพีอ่ะเออเออ เออใช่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 
นาเดียนาเดียนะฮะภรรยาของหม่อมหลวงอภิมงคลหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อและคู่สมรสมีทรัพย์สินรวมกันนะฮะประมาณสองร้อยล้านบาท
อืม
เพิ่มขึ้นจากสมัยที่เข้ารับตำแหน่งสสเมื่อเดือนสิงหาคมปีห้าสี่เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นมาแปดสิบเจ็ดล้านบาทโดยที่นางสาวนาเดียนิมิตวานิชคู่สมรสมีชุดเครื่องประดับแล้วก็เครื่องเพชร
อ่า อ๋อพวกเครื่องเพชร
รวมกันยี่สิบเอ็ดล้านบาทเบา
โอ้แม่เจ้า
ๆยืนจัดรายการดาวกระจายอย่างเงี้ยเห็นไหมยี่สิบเอ็ดล้านบาทเพราะฉะนั้นพวกเราควรจะไปยืนจัดรายการดาวกระจาย
เออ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  ไม่ใช่เขาสะสมเป็นเพชรเนี่ยเป็นสินทรัพย์นะ
อ๋อ
เวลามูลค่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยเค้กเพชรเนี่ยมันมีจำกัดในโลกใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
พอตัวเองไปซื้อแบบน้ำดีๆมาเงี้ยวันนี้ซื้อล้านหนึ่งอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะยี่สิบล้าน
อ๋อเดี๋ยวเราไปซื้อมั่งได้ป่ะ
อ่ะได้สิเค้กซื้อได้แต่ว่าใครรวยเนี่ยเราไม่สนแต่เราสนว่ามูลค่าของสะสมที่แปลกๆอ่ะอาจารย์ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์
ฮะ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นท่านเท่าไหร่นะมีทรัพย์สินสามร้อยหกสิบสามล้านกว่าบาทแต่ว่า นับมูลค่าของของสะสมเนี่ยพวกซากฟอสซิลสัตว์ดึกดำบรรพ์ปลา
เอาพวกนี้ถ้าไปตีเป็นราคาเงิน
ไดโนเสาร์ โอ้มันมูลค่ามหาศาลนะ
เอ อ
priceless อะ
เออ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 
ประเมินค่าไม่ได้อย่างเงี้ย
อีกท่านหนึ่งสำหรับหลายๆคนอยากจะทราบกันสำหรับกำนันสุเทพนะฮะคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตสสสุราษฎร์ธานีมีทรัพย์สินรวมกันประมาณสองร้อย สองร้อยล้านบาทอะง่ายๆเอ้ยสองร้อยล้านบาทนะฮะแต่ว่ามีหนี้
แกมีหนี้นี่แกมีหนี้นี่เออ
มีหนี้มากกว่าทรัพย์สินด้วยนะฮะตัวของคุณสุเทพมีหนี้ทรัพย์สินประมาณสามร้อยล้านบาท
อืม
ตีเป็นตัวเลขกลมๆคือมีหนี้มากกว่าทรัพย์สินเนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ แล้วก็เขาเปิดเผยด้วยนะมีการเอาที่ไปจำนองเอามาใช้ในการเคลื่อนไหวด้วย
จริงเหรอ
ยี่สิบกว่าล้านนะคะตอนนี้
แล้ว
ไปติดจำนองอยู่
แล้วถ้าเกิดจบจากการชุมนุมกปปสแล้วว่า
ใครจะไปเคลียร์ให้แกเนี่ย
แล้วใครจะไปเคลียร์ให้แกล่ะเงินในถุงกระสอบก็อาจจะมีไม่เยอะมากมายเท่าไหร่หรือเปล่า
ในปี๊บ แต่ว่าที่ดิฉันแปลกใจอ่ะคุณผู้ชมคนที่ดูเหมือนจะตังน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยนะนามสกุลโกมลสุด
ครับ ทำไมกี่บาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณชวนนท์
เออ
คุณชวนนท์มีเงินฝากในบัญชีธนาคารเท่านั้นเองนะอย่างอื่นแกไม่มีเลยนะมีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเค้กรวยกว่าอีกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ อย่าใช้ว่าเค้กรวยกว่าสิอย่างที่บอกกันไงเอาสามบัตรเออ
ไม่งงไงไม่เคยเห็นนักการเมืองมีน้อยแต่ว่าที่มีน้อยมาตลอดต่อเนื่องและสังคมรับรู้ไม่มีใครพ้นคุณชวน คุณชวนหลีกภัยนะคะท่านมีอยู่ประมาณหกล้านกว่าบาท
อืม ครับ
เออตอนนี้ท่านก็จะเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย
ก็เป็นช่วงของ เนี่ยของท่านที่จะได้พักผ่อนยาวๆ
อ่า ค่ะปากตลาดมาแล้วนะคะใครที่รับชมเราอยู่ ช่วยกันคุยหน่อยเราจะได้รู้ว่ายังมีคนดูเราอยู่
พิมพ์นะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่อยากจะคุยส่งมาที่ สี่ สอง สี่ศูนย์
ศูนย์หกหกหก
หกหก หกพิมพ์ข้อความมาเลยนะฮะส่งลูกไปโรงเรียนเช็ดตัวให้ลูกผัดข้าวผัดอยู่ทำผัดกะเพราบรรจุข้าวลงในอับส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย
ใช่ ในอับ
เออในกล่องไง
โออับ
เออเขาเรียกอับ
โหภาษาขุดมาจากไหนจ้ะเธอ
<laughs> อ่ะมาที่ติดตามเรื่องของ
อ่ะมาแล้วสวัสดีตอนเช้าป้าจอยเค้กและชาวตลาด morning morning สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดูจากไหนคะ
อืม
แฟนคลับเจ้าเก่าหรือเปล่าเขาบอกแถวบางพลีเทพารักษ์เนี่ยดูเราเยอะดูไปก็ไม่ดูไปปวดท้อง
ทำไมฮะ
หัวเราะ
มวนทอง <laughs> ไปที่เรื่องราวของโครงการรับจำนำข้าวบ้างที่ชาวนาเขายังไม่ได้เงินหนึ่งเรื่อง
<laughs> หัวเราะเหนื่อย ปากเกร็ดมาแล้วปากเกร็ดเออจริงจริง จริง
รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องคือข้าวหาย
เฮ้ย
เงินไม่ได้ข้าวก็หายอีก
ฮะ
ข้าวหายไม่
ข้าวเค้กเดี๋ยวนะเวลาเขาเอาข้าวไปอยู่ที่โรงสิ
ใช่ ไปเก็บตามโกดัง
ใช่มันจะเป็นกระสอบใหญ่ๆนะ
แล้วก็มีการล็อกกุญจงกุญแจอย่างดี
ก็นั่นน่ะสิ
หมูหมาหมูหมานี่มันจะขโมยมันยากนะ
โอ๊ยตายโอ๊ยตาย
มันต้องมีพวกรู้เห็นเป็นใจ
โอ๊ยตายข้าวที่ไหนจ๊ะ
ที่จังหวัดอุดรจ้านี่ความคืบ
อุดรข้าวหายนะ
ใช่ครับหลังจากที่ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้ามอบหมายให้นายเรืองศักดิ์นามเดชเข้าไปแจ้งความนะฮะที่สภ.เมืองอุดรธานีให้ดำเนินคดีกับคนร้ายซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะฮะให้ไปดำเนินกับคนริ <laughs> ให้ไปดำเนินคดีกับคนร้ายซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นใครจริงๆ
เออ
ปันมันไปลักทรัพย์ข้าวสารเหนียว
ตายมันเป็นใครเนี่ย
ข้าวสารเหนียวเมล็ดยาวสิบเปอร์เซ็นต์
เอา เอาไปเยอะไหม
จำนวนทั้งหมดนะฮะ สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันสิบเอ็ด กิโลกรัม
เฮ้ย
มันไม่ใช่สอง
เอาเอาของไปอย่างนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครได้ไงอ่ะ
มันไม่ใช่เอออันนั้นไงก็ถึงบอกว่าหมาแมวมันจะทำได้ยังไงมันต้องมีคนรู้
แล้วตำรวจเขาว่าไงมั่ง
ตำรวจก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนอยู่นะฮะแต่ว่าข้าวที่มันหายเนี่ยนะมันอยู่ระหว่างการขนย้ายตามใบโอนจากนะฮะเป็นการขนย้ายจากบริษัทอุดรประเสริฐผลไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงสีโชควรรักษ์รุ่งเรืองกิจที่ลพบุรี
อืม อืม
มันจะมีการขนย้ายช่วงนี้รวมมูลค่าข้าวที่หายไปกว่าแปดสิบล้านบาท
โอ้ my god
นะ แต่ว่าล่าสุดทางด้านของผู้จัดการบริษัทอุดรประเสริฐผลเนี่ยบอกว่ามันมีการนำเสนอข่าวไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆว่าข้าวหายจาก
อืม จากโรงเนี้ย
โรงสีนี้โกดังนี้
ค่ะ
ทำให้ตัวของเขาเนี่ยบริษัทของเขาเนี่ยเสียหายบ้างเขาเลยต้องออกมาแก้ข่าวนิดนึงเขาบอกว่า
อ่าน่ะ
มีได้รับโทรศัพท์จากหลายฝ่ายรวมทั้งสถาบันการเงินเข้าใจว่าเราเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าวหายเราจึงอยากจะทำความชี้แจงความเข้าใจเพื่อให้ความเป็นธรรมกับโรงสีด้วยเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะเป็นเพียงแค่ธุรกิจโรงสีข้าวเล็กๆเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวรับแปรรูปข้าวให้กับโกดังครับผมประมาณนี้
เออ วิธีการเอาข้าวไปเก็บเนี่ยนะเค้ก
ฮะ
เท่าที่ทุกๆคนเนี่ยเขาเห็นกันนะนะก็จะมีทั้งกล้องวงจรปิดนะ
อ๋อต้องมีอยู่แล้ว
กล้องวงจรปิดมันจะส่องหมดเลยนะทั้งตรงประตูใช่ไหมตรงไอ้ไขกุญแจตรงล็อกตรงที่เอาข้าวไปวางไว้บนชั้นบนเชลฟ์อะไรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญกุญแจโกดังนะจ๊ะมันจะมีสามชุดเค้ก
เออ
ป้าจำได้กุญแจมันจะมีสามชุดกุญแจดอกนึงเนี่ยจะอยู่กับอสค
ครับ
หรือว่าองค์การคลังสินค้า
ฮะ
อีก ดอกหนึ่งจะไปอยู่ที่ผู้ตรวจคุณภาพข้าวอ่ะอีกอันนึงก็จะอยู่ที่ฝ่ายปกครองไอ้คนไอ้คนที่เป็นเจ้าของโกดังเขาไม่ได้มีกุญแจ
เออแล้วจะไปปรักปรำเขาได้ยังไงแต่แต่อีคนที่
ทีนี้ ทีนี้
ข้าวหาย
กูกูเออข้าวเนี่ยไอ้ที่มันหายเนี่ยมันไปหายในโกดังหรือว่ามันยังไม่ได้เอาลงจากรถล่ะ
เออ
มันก็ต้องพาข้าวออกไปสิใช่ไหมล่ะ
โทกโทกโทก
เอออันเนี้ยคนอุดรอ่ะเขารู้ดิฉันเชื่อแล้วคนอุดรก็ดูปากตลาดเยอะ
คนนอนส่งข้อความบอกหน่อยสิ
เออบอกเราหน่อยเดี๋ยวเราต้องบอกไหมชื่อโรงสีอะไรเนี่ย
บอกไปสิ
โรงสีนี้นะคะชื่อว่า บอบอบอบคือบริษัท
อ้าย
โอ้ยอุดรประเสริฐผล
เออ
อยู่ที่บ้านจันทร์อำเภอเมืองอ่ะ
บ้านใครอยู่หน้าเอ่อโรงสีข้าวนี้น่าจะรู้ดี
อืม
ส่งข้อความมาบอกหน่อยนะฮะคุณอาจจะเห็นใครมันมันถ้าเกิดมันเก็บอยู่ในโรงสีข้าวนี้จริงๆอาจจะต้องมีการขนโดยโดยรถบรรทุก
ใช่ ใช่ ค่ะ
ถ้าคุณเห็นคุณส่งข้อความมาบอกหน่อยนะฮะแต่คุณไม่ต้องไม่ต้องเปิดเผยตัวนะ
<laughs> เป็นการหายระหว่างขนย้ายนะเธอ
อืม
ระหว่างอุดรมาที่โรงสีที่ลพบุรี
เออแล้วคนที่มันเอาไปมันเอาไปทำอะไรเนี่ยมันเอาไปขายใช่ไหม
นี่ เค้กข่าวหลังๆเนี่ยนะฉันก็เวียนเฮดของฉันมากเลยเพราะว่า เอ่อรถพวกรถส่งของเดี๋ยวนี้มักจะโดนปล้นนะปล้นรถน้ำมันเคยได้ยินป่ะ
เคยได้ยินปล้นรถขนเงิน
ปล้น เออรถขนเงินปล้นรถน้ำมันปล้นรถขนเบียร์ยังมีเลย
เออมันเอาไปทำอะไรครับไปดื่มไปขาย
คือคือมันลักทรัพย์กันอย่างนี้เลยนะตัดตัดเขาเรียกตัดสินค้าไปเลย
อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะป้าหรือว่าการปล้นแบบนี้เป็นการกลบข่าวโครงการรับจำนำข้าวยังไม่ได้เงินของชาวนา
อันนี้เนี่ยมันก็ถูกล่ำลือกันไปทั่วเลยที่สภากาแฟตลาดเมื่อตะกี้เนี่ยฉันผ่านมาก็ยังก็ยังเมา
อ่า เดี๋ยวเมื่อกี้ตลาดไหนเออ
ฮะ ตลาดหน้าแฟดบางนาเนี่ย
เออเขาเมากัน
เขาก็เมากันก็บอกว่าตายแล้วชาวนาไม่ได้ข้าวเนี่ยเป็นข่าวน้อยจังเลยแต่ทำไมข้าวหายไปรู้โอ้
อืม เป็นข่าวใหญ่โตมโหฬารมโหระทึก
ย เออ ใช
อ่าก็เดี๋ยวเราติดตามกันไปนะฮะว่าข้าวมันหายไปได้ยังไงหมาไม่ได้เอาไปแน่นอนมันต้องมีคนนี่แหละที่เอาไป
่ <laughs>
แต่ว่าไอ้คนที่มาเอาไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช
อามาที่เรื่องราวความเดือดร้อนของชาวนากันหน่อยนะฮะเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ชาวนาหลากหลายภาคส่วนเนี่ยเขายังไม่ได้เงินเลยทั้งที่เอาข้าวเขาไปแล้วนายระวีรุ่งเรืองแกนนำชาวนาภาคตะวันตกนะฮะเขามีการกล่าวปราศัยกับกลุ่มชาวนาที่มาร่วมกันปิดถนนพระรามสองบอกว่ามติของแกนนำชาวนาทั้งสี่ภาคทั่วประเทศมีการลงความเห็นกันว่าในวันพรุ่งนี้หกกุมภาพันธ์จะยกพลไปทำการปิดถนนสายหลักทุกสายทั่วประเทศนะฮะ
่ ใช่ เฮ้ย
โดยจะปิดให้สนิทไม่ให้มีรถวิ่งแม้แต่คันเดียวให้ได้ผ่านแค่มดเท่านั้นนะฮะเพื่อดูท่าทีของรัฐบาลว่าเฮ้ยรัฐบาลจะทำอย่างไรนอกจากนี้ก็จะแบ่งกำลังส่วนหนึ่งไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มชาวนาที่มาจากทั่วประเทศที่กรุงเทพด้วย
โอ้ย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 แค่มิตรภาพตรงวังมะนาวยังเดือดร้อนขนาดนี้
อืม ถูกต้องแต่ว่าการจะปิดครั้งใหม่เขาบอกเขาบอกนะบอกว่าจะปิดแบบไม่ให้รถวิ่งผ่าน
อืม
เพราะว่าพวกชาวนาเนี่ยเขาบอกพวกเขาเนี่ยเดือดร้อนจากโครงการนี้ไม่ได้เงิน
เราอะเข้าใจหัวอกชาวนาเลยนะเค้กเขาปลูกข้าวครั้งหนึ่งเนี่ยพอเขาขายเนี่ยเขาต้องเก็บสตังค์ไว้ใช้หลายๆเดือนเข้าใจป่ะ
ถูกป้า
เขาไม่ได้ทำงานกินเงินเดือนอย่างเรา
แล้วการปลูกข้าวไม่ได้ปลูกได้ทุกวันทั้งปีมันปลูกเป็นช่วง
เออแล้ว ใช่เอาข้าวไปก็ต้องได้เงินตามระบบนะเอาหมูไก่หมูไปไก่มา
เอาของฉันไปเงินก็ต้องมา
แน่นอน
ชาวนาบอกว่าเงินมันไม่สำคัญหรอกแต่ว่ามันจำเป็นสำหรับชีวิตฉัน
ทุกคนอยากลองไม่มีเงินก็ดิ้นแดกๆกันทุกคนแหละแต่ทีนี้เนี่ยพี่น้องชาวนาของเราเนี่ยเดือดร้อนกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออ ถูกนะฮะ
ปกติเนี่ยเอาข้าวเอาข้าวไว้กับตัวเนี่ยทยอยขายได้ยังมียังมีอยู่อ่ะ
ได้ ถึงแม้ว่าจะได้แบบไม่เยอะมากมาย
ตังค์หมด ใช่แต่นี่คือไม่ได้ตังค์
ใช่ชาวนาบอกเลยว่าจะยกคนมาปิดที่กรุงเทพด้วยนะฮะโดยจะไปปิดกันที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงการคลัง
อืม
ท่านเจ้ากระทรวงเตรียมรับมือให้ดีๆนะฮะ
แล้วพี่พี่น้องชาวนาบอกว่าถ้าไม่ได้เงินก็เอาข้าวฉันคืนมา
แต่ข้าวที่ฉันจะเอาคืนเนี่ยมันอยู่ไหนล่ะ
เออแล้วข้าว
อ่านข่าวไปก่อนนี้มันหายไปแล้วไง
ข้าวที่เอาไปเนี่ยคุณภาพต้องเหมือนตอนเอาเอาเอาไปจากนาชาวนานะ
ไม่ใช่มีมอดมีอะไรกลับมานะ
แล้วเค้กข้าวเนี่ยมันไม่ได้เก็บนานนะน้องนะเออมันแป๊บเดียวมันก็
เออ
ไม่เสื่อมอ่ะข้าวมันจะเสื่อมคุณภาพ
ถูก แล้วก็ล่าสุดนะฮะมติของแกนนำ
อุ้ยตายดูป้ายเขาสิสิ้นนาสิ้นชาติเห็นไหมล่ะ
ชาวนา เออ เรา ถ้าแบบอยากอยากรู้ความเดือดร้อนของชาวนาจริงๆอ่ะคุณลองมีโอกาสลงไปคุยกับชาวนาจริงๆคุณจะรับรู้ว่าตรงนี้มันหนักหนาสาหัสมาก
ใช่ ใช่
นะฮะล่าสุดทางด้านของมติแกนนำชาวนาทั้งสี่ภาคบอกด้วยบอกว่าเขาจะร่วมกันล่ารายชื่อชาวนาทั่วประเทศเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายฎีกาเนื่องจากชาวนาเห็นว่าน่าจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวนาไทย
อืม ค่ะแล้วเมื่อวานนี้เราก็เห็น
อืม
ธนาคารต่างๆเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไม่ให้รัฐบาลกู้นะจ๊ะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันเอาข้าวไปต้องขายให้ได้ถึงจะได้เงินมาจ่ายชาวนาแต่นี่เอาข้าวไปขายก็ไม่ได้เมืองมาบอกว่าเมืองนอกเขาซื้อแบบ
อืม ก็ที่ ใช่
จี ทู จี ก็ไม่ใช่เรื่องจริงอีก
เออ
ทีนี้พอไม่มีกระตังจะมาขอกู้รัฐบาลเอ้ยเขาจะมาขอกู้ธนาคาร
ธนาคารก็ไม่ให้
ธนาคารที่ไหนก็จะให้กู้เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงมาก
ถูก
อย่างเรายังมีเครดิตมากกว่าอีกอะเออ
<laughs>
เออ
ป้าแล้วสรุปชาวนาทำไงอะ
ฮะ เอ้าแล้วก็ชาวนาก็ต้องไปถามคนที่เอาข้าวไปสิโครงการนี้ออกมาจากใครอ่ะไปถามก็สิ
อืม โอเคอันนี้เป็นการเป็นอันรู้กันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเอาใจช่วยชาวนาด้วยนะขอให้ได้เงินไวๆด้วยเราเห็นใจทุกท่านจริงๆเห็นใจทั้งคนที่เอาไปแล้วเห็น่ใจทั้งคนที่ยังไม่ได้เงิน
จำนำข้าวอ่ะ อืม ใช แล้ววันนี้คนดูของเรามาจากทั่วประเทศอีกแล้วคนใต้ก็ส่งขึ้นมาอันนี้ก็มาจากงามวงวานอุ้ยตายมากันทั่วประเทศแล้วใครรู้จักชาวนาที่เขาเดือดร้อนนะเอาข้อความขึ้นมา
ครับ อ่ะ ใช่ครับ
เราจะประกาศให้ทุกคนรู้เลยว่าความเดือดร้อนของชาวนาเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขเร็วๆ
ถูกต้องไปที่เรื่องราวของบรรดาการชุมนุมกันบ้างมันมีการขอคืนพื้นที่หลากหลายพื้นที่อย่างเช่นเวทีที่ห้าแยกลาดพร้าวเวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็มีการยุบเวทีละไปรวมตัวกันตามเวทีใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดทางด้านของนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
เออเดี๋ยวป้าจะเล่าเรื่องคุณธวัชชัยให้ฟัง
เออเนี่ยเขาเป็นผู้ไปขอเจรจาคืนพื้นที่กระทรวงยุติธรรมภายในศูนย์ราชการจากกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเมื่อวานนี้
เออ เออ จ้ะ
แล้วก็ได้คืนพื้นที่บางส่วนนะฮะก็ไปตรวจเยี่ยมการทำงานวันแรกของข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมตามหน่วยงานต่างๆด้วย
อืม
ซึ่งตลอดระยะเวลาสามสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมม็อบเนี่ยเรียกง่ายๆม็อบเนี่ยไปปิดที่กระทรวงยุติธรรมที่ศูนย์ราชการ
เดี๋ยวก่อนนะ ชุมนุมก็ชุมนุมนะม็อบก็ม็อบนะ
อ๋อต้องเรียกต้องเรียกแยกใช่ไหมไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน คำว่าชุมนุมนี่ protest
อ่า
ผู้ชุมนุมมารวมตัวกันโดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อน
และพวกม็อบ และพวกม็อบ
ม็อบคือผู้ที่ฝูงชนที่บ้าคลั่งควบคุมไม่ได้
โอเค
นั่นคือม็อบ
เราก็จะได้เห็นทางทางที่เราทราบกันอยู่
เออ เออเขาก็เรียกกันคือเอาเอาภาษาป่าคือม็อบแต่จริงๆแล้วคนฝรั่งงงนะพอคุณเรียกม็อบ
นะ อืม ต้องเรียกว่าเป็นผู้ชุมนุมทางการเมือง
เออนั่นแหละ
อ่ะตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เหล่าบรรดาข้าราชการไม่สามารถเข้ามาทำงานในกระทรวงยุติธรรมได้ตามปกติ
อืม
ส่งผลให้ข้าราชการบางส่วนต้องหยุดทำงานนะหยุดทำงานไปด้วยหนึ่งบางส่วนก็ไปทำงานนอกสถานที่เพราะว่าเขาต้องมีเงื่อนไข
ฉันจะเล่าให้ฟัง
ในเรื่องของคดีความและข้อกฎหมายกำหนด
ว่ารองปลัดธวัชชัยเนี่ยรองปลัดกระทรวงยุติธรรมธวัชชัยไทยเขียวเนี่ย
ครับ
ไปขอพื้นที่คืนยังไงเธอรู้ไหม
ทำยังไงฮะ
ไปนอนปักเต็นท์นอนกับหลวงปู่พุทธอิสระเลย
เป็นปักเต็นท์นอนด้วยแล้วนอนคุยกันไหมนอน
ใช่ ไม่อีนี่ ปากนินทาพระเจ้า
ไม่ใช่ก็ไปปักเต็นท์หมายถึงว่าอ่ะเราประหลัดเต็นท์หนึ่งหลวงปู่พุทธอิสระอีกเต็นท์หนึ่งแล้วคุยกันผ่านหน้าต่างเต็นท์
อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ <laughs> มันจะน่ารักมากเลยนะอย่างนี้คือศูนย์ราชการเนี่ยหน่วยงานเยอะเค้กก็รู้
ใช่
แล้วกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันก็จะมีพวกเรื่องศาลเดินเรื่องไปเอาอะไรนะเอาเงินเขาเรียกเงินค่าประกันเนี่ยขอยืมจากศาลเนี่ยไปประกันตัวคนออกจากคุกอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยมันต้องรันตลอดเวลา
ถูก
ทีนี้พอเขาทำงานไม่ได้ตายและท่านรองธวัชชัยบอกต้องขอพื้นที่บางส่วนคืนไปขอหลวงปู่หลวงปู่ก็บอกว่าไม่เอาอ่ะเรามาปิดเนี่ยเพื่อกดดันให้นายกลาออก
ถ้าเราให้พื้นที่คุณแล้วมันจะมีผลเพื่ออะไรเราจะทำเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นเราไม่ให้เราไม่ให้
ใช่ หลวงปู่ก็บอกว่าแต่หลวงปู่เข้าใจแล้วความเดือดร้อนหลวงปู่บอกงั้นพิสูจน์ตัวเองสิ
ฮะ ทำยังไง
รองธวัชชัยก็ได้ครับไปเอาเต็นท์มานอนปักหลักกับหลวงปู่อยู่ตั้งหลายคืนแน่แล้วก็เห็นเหตุการณ์วันเสาร์ที่เขายิงกันน่ะ
จนหลวงปู่ อ๋อ
ท่านรองธวัชชัยน่ะอธิบายได้ดีเลยว่าใครเป็นคนเริ่มต้นฉันน่ะไม่อยากจะเมา
เมานิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวจะไปไกลเดี๋ยวข่าวจะไปไกลฮะ
เมานิดนึง เมานิดนึง
ก็รองธวัชชัยบอกว่าปักหลักนอนเต็นท์พักค้างกับผู้ชุมนุมมาตั้งหลายคืนไม่มีเรื่องอะไรเลย
ฮะ ครับ
หลวงปู่พาแต่สวดมนต์ <laughs> พาแต่สวดมนต์แล้วก็มีแต่คนแก่อยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
ปรากฏว่าวันที่เกิดเรื่องใครอะนักเลงมา
อ๋อ
นักเลงมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มารบกวนเขาคนแก่คนเฒ่าหนีกระเจิงเลยท่านเห็น
ก็ สรุปก็คือตอนนี้ได้ได้คืนพื้นที่แล้ว
ได้คืนได้คืน
บางส่วนใช่ไหม
แล้วก็ให้อนุญาตให้ทำงานถึงหกโมงเย็นเท่านั้น
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมาทำ
อย่าใช่แล้ว
อืมก็โอเคนะก็โอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าพื้นที่เต็มๆทั้งหมดจะได้คืนกันเมื่อไหร่นะเอาใจช่วยทุกฝ่ายด้วย
เออ นี่คนพิจิตรฟ้องเราว่าพี่น้องชาวนาเราร้องไห้ไม่มีครั้งไหนที่ชาวนาไทยเจ็บปวดขนาดนี้
ก็จริงเอาของฉันไปแต่ฉันไม่ได้เงิน
ฉันฉันเนี่ย
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เหมือนเราเอาของไปจำนำอ่ะป้าแล้วไม่ได้เงินอ่ะ
ใช่ ของของเขาอ่ะ
อืมเพราะถ้าเกิด เงินไม่มาให้ฉันก็เอาของฉันคืนมาเถอะเดี๋ยวฉันจะไปขายเอง
ถูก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 
อ่ะ ไปที่ต่างประเทศนิดนึงนะฮะเป็นข่าวลือข่าวแบบแมลงตอมวันกันหึงเลยทีเดียวเกี่ยวกับข่าวลือของประธานาธิบดีโอบามาบารักโอบามานะฮะเลิกรากับภรรยาของเขาแล้วนะฮะ
ยังไง <laughs> ข่าวอะไร อ๋อ อะไรนะ
เลิกรา
เขารักกันปานจะกลืน
เอ อ
แหมเห็นออกออกสื่อ
นี่ นิตยสาร National Enquirer
อ๋ออันนี้เขาก็สิบอยู่แล้ว
ใช่แท็บลอยด์ชื่อดังของสหรัฐระบุผ่านบทความบอกว่าผู้นำสหรัฐและภรรยาเริ่มมีปากเสียงกันตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนปีก่อน
เหรอ
และปัจจุบันทั้งคู่แยกห้องนอนกันจากนั้นในช่วงที่ทั้งสองคนนี้ไปร่วมพิธีรำลึกนายเนลสันแมนเดลาที่เสียชีวิตไปนะฮะเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามันมีการเผยแพร่ภาพทางสื่อมวลชนว่านายโอบามาเนี่ยมัวแต่สนุกกับการถ่ายรูปกับนางเฮเลชอนนิงสมิธนายกรัฐมนตรีเดนมาร์ก
อืมอืม อืม
รวมถึงมัวสนุกกับการถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนผู้นำอังกฤษปล่อยให้ภรรยานะฮะนั่งรักษามารยาทสวยๆนะฮะ
อืม
นางมิเชลจึงอับอายและก็หมดความอดทน
เรื่องแค่นี้เหรอที่เขาจะเลิกกัน
เออเออนี่มีอีกมีอีกรายงานยังวิเคราะห์ว่านางมิเชลจะอยู่กับนายโอบามาในฐานะผัวเมีย
ฮะ อืม
จนกว่าจะครบวาระประธานาธิบดีในสมัยที่สองของนายโอบามาจากนั้นผู้นำสหรัฐท่านนี้จะย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดที่รัฐฮาวายส่วนภริยานางมิเชลจะอยู่กับลูกสาวสองคนที่กรุงวอชิงตันต่อไปนอกจากนี้นะฮะในงานเลี้ยงวันเกิดอายุครบห้าสิบปีของมิเชลโอบามา
ค่ะ
ยังเห็นได้ชัดว่าสตรีหมายเลขหนึ่งท่านนี้ฉายเดี่ยวเกือบตลอดงาน
โอ๊ย
หลังจากทะเลาะกับนายโอบามาเรื่องของการจัดงานเลี้ยงมันจะมีปัญหายิบยิบย่อยๆรวมถึงปัญหาใหญ่ๆที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้
นี่หนังสือฉบับนี้นะแม้จะเล่นข่าว เฉาข่าวลือข่าวถ้าบ้านเราก็คือข่าวแบบว่าเมาส์มอยอย่างเงี้ยนะแต่มันก็น่าเชื่อถือนะเพราะว่าหนังสือเนี่ยฉบับเนี้ย
ครับ เออ
National Enquirer เนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องโมนิก้า ลูวินสกี้อยู่จำได้ไหม
กับประธาน อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันไง
เออที่เขามีอะไรกันนวลเนียนวลเนีย
เล่นขายของกันเออ
เออ เล่นขายของมาเมียเมียโกรธเลยนะเล่นขายของ
ก็ถึงบอกไงว่า เออก็ถึงบอกว่าแท็บลอยมันไม่ใช่แท็บลอยฉบับนี้มันไม่ไก่กาอาราเล่นะคุณผู้ชมมันเหมือนกับว่า
เออ มันมีมูล
มันเป็นใช่มันมีมูลมันจุดประเด็นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวให้นักข่าวเนี่ยเขาไปขุดคุยข่าวกันว่าเออสรุปแล้วเนี่ยประธานาธิบดีบารักโอบามากับมิเชลโอบามาเนี่ยเขามีปัญหาระหองระแหงกันจริงไหมู
อืม เออ ถ กแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ความรู้สึกโดดเดี่ยวของผู้หญิงเนี่ยนะมองข้ามไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะเวลาออกสื่อเวลาชาวโลกเขาเขาเห็นภาพที่ประธานาธิบดีอยู่กับเมียกับลูกเนี่ยมันดูอบอุ่น
ฮะ งานแบบว่างานหน้าใหญ่ต้องมาจะให้ฉันแบบว่าโดดเดี่ยวไม่ได้ถ้าแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ถ้าเกิดออกสื่อออกสื่อปุ๊บเนี่ยงานมาแบบครอบครัวแบบแบบรักกันเนี่ยต้องมาให้เห็น
เอ อ ก็เดินมาแบบสมมติว่าเขาทะเลาะกันอยู่ใช่ไหมแต่กล้องสื่อมวลชนมาห้าสี่สามสองคิวก็
ยิ้มรักกั
กอดก นัอย่างนั้นเลยบ้านเนี้ย
น แล้วพอกล้องไปก็แบบเบะปากใส่กันอะไรประมาณนี้
ใช่ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตนะตอนนี้คะแนนนิยมของโอบามาตกต่ำนะคุณ
อืม
เขาอาจจะสร้างข่าวขึ้นมาเพื่อให้น่าสงสารนะ
อ๋อเป็นการเมคข่าว
เรียกเรตติ้ง
ให้ตัวเองอยู่ในหน้าจอพื้นที่สื่อ
เรียกเรตติ้งหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปว่าสรุปแล้วเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
เราไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องของชาวบ้านเขาด้วยเขาจะเลิกกันเขาจะรักกันก็เรื่องของเขาไหม
เอ้า เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
อ๋อถูกเพราะว่าเราไปปากตลาดนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีข่าวข่าวเรื่องราวแปลกๆรอคุณผู้ชมอยู่พักกันสักครู่หนึ่งตอนนี้คนที่ขับรถก็ขับไปจิบน้ำไปก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาติด่ตาม
ถูก ใช่ใช่ใช เดี๋ยวมาค่ะ